หลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ว่าควายตัวแรกผมได้ออกมา และก็ได้เป็นตัวเมียตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเกินหนึ่งเดือนแล้วนะครับสำหรับตัวแรกนี้ และนี่ก็คือตัวที่สองที่ออกตามมานะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเมียอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วเหมือนกัน นับถึงวันนี้ ควายตัวน้อยตัวนี้ก็น่าจะประมาณ เกือบๆจะหนึ่งเดือนแล้วนะครับและที่เห็นนอนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือแม่พันธุ์ของควายตัวที่สาม ที่กำลังจะรอออกลูกตัวต่อไปนะครับ ซึ่งดูจากสรีระของมันแล้วนะครับ ก็น่าจะออกเร็วๆนี้นะครับ พี่ชายผมก็จะส่งคลิปมาให้ดูนะครับว่าตัวเนี้ยใกล้จะออกแล้วนะครับ คนที่เลี้ยงควายเขาก็จะมีวิธีดูของเขานะครับ พี่ชายผมก็ส่งคลิปมาให้ดูว่าเออตัวนี้มันใกล้จะออกแล้วนะ ระหว่างที่รอควายน้อยจะออกมานะครับ ก็ไปเล่นกับควายตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อสร้างความคุ้นเคย นี่ครับโตมากแล้วครับตัวนี้ ตัวแรกที่ออกมา นี่ที่นอนอยู่ก็ไอตัวเล็กตัวที่สองนะครับ อันนั้นก็โตขึ้นมากแล้ว ก็เป็นภาพบรรยากาศที่คอกควายของผมนะครับ ก่อนที่เราจะต้อนรับสมาชิกตัวน้อย ที่กำลังจะออกมาเร็วๆนี้นะครับ นี่ก็ไอตัวเล็กตัวที่สองนะครับ กำลังน่ารักเลยครับผม และเช้าวันนี้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ควายน้อยตัวที่สาม ก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และก็เป็นข่าวดีอีกเช่นเคยนะครับ ควายน้อยตัวนี้เป็นตัวเมียอีกแล้วครับ นี่ครับ สองพี่น้องที่ออกมาก่อนหน้านี้ ก็เล่นกันอยู่แถวนี้นะครับ ส่วนไอ้ตัวเล็กที่ออกมาใหม่ๆก็อยู่กับแม่มันตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเพิ่งออกใหม่ๆสดๆจริงๆนะครับ สังเกตดูใต้หางของแม่มันนะครับ ควายที่ออกมาใหม่อะ รกควายยังติดอยู่กับแม่มันอยู่เลยนะครับ นี่ครับ ยังห้อยๆเป็นสายอยู่นะครับ ต้องบอกว่าออกมาสดๆใหม่ๆ เช้าวันนี้เลยครับ พี่ชายผมก็ถ่ายคลิปมาให้ดู นี่ครับ เห็นไหมครับ สดๆร้อนๆนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ควายน้อยตัวที่สาม